ในที่สุดมันก็กลับมา บอกเลยว่ารอเป็นปี สกินนี้บอกเลยนะครับ เป็นสกินที่ผมแบบเฝ้ารอมานานมากๆ กับสกินของ Violet Dimension Breaker นะครับ โห กว่าจะกลับมา สวยมากเลย โอเค ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย เราก็จะมาสุ่มสกิน Dimension Breaker ของ Violet นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็มีคูปองอยู่ 3,964 คูปองนะครับ และคิดว่าน่าจะพอนะครับ ไม่น่าเกินนี้เนาะ สกินมันก็น่าจะราคานี้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในหน้าของกิจกรรมกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของกิจกรรมแล้วนะครับ ก็จะเลือก Violet ก่อนเลยนะครับ และหน้าตาของกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เริ่มครั้งแรก 1 คูปองนะครับ โอเค สุ่มกันเลย ครั้งแรกก็จะไม่ได้นะครับ โอเค เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเราก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะสุ่มไปทีละเยอะๆเลยนะ 39 คูปองไปเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะทำการเร่งสปีดการสุ่มนะครับ โอเค ลุยกันเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เรากดรับรางวัลได้เลยปะเนี่ย ต้องรับปะเนี่ย ลองกดดู เอาหายหมดเลย คือเขาห้ามรับหรอ เอาแล้วคือทีนี้คือเราต้องเริ่มใหม่ ตั้งแต่หนึ่งใหม่เลยเหรอ ดาวที่แบบได้มาเมื่อกี้ คือหายไปหมดเลยนะครับ คือเราไม่รู้ด้วยเนาะว่ามันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย และผมคิดว่ามันแบบถ้าเกิดว่าเราสุ่มเรากดรับรางวัลเมื่อกี้ มันน่าจะแบบมีโอกาสที่จะแบบออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบลองกดดูอะไรอย่างงี้ด้วยความที่เราไม่รู้เสียไปฟรีๆเลยนะครับ ตอนนี้คือก็น่าจะเข้าใจแล้วว่ามันต้องรอให้เต็มก่อน ค่อยกดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันต่อเลยนะครับ และพวกแต้มที่เราสุ่มได้นะครับ พวกเหรียญอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเอามาแลกสกินอะไรพวกนี้ได้นะครับ โอเค ไปสุ่มกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกสีไหนออกนะครับ ก็จะมีโอกาสสุ่มได้เพชรมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกออกไป2สีนะครับ เอาเป็นสีฟ้ากับสีเขียวก็แล้วกันนะครับ โอเค
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
และในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับ กับสกิน Violet Dimension Breaker นะครับ แล้วก็ได้ลูกแก้วสีแดงมาด้วยนะครับ เอาไว้เป็นแลกเนาะ โอเค ก็พอละ เราก็ไปรับกันก่อนเลยนะครับ ที่กล่องจดหมายนะครับ โอเคมาแล้ว
すべて私が守ってみせる。
และแล้วเราก็ได้ Violet Dimension Breaker มาครอบครองนะครับ โอเค ได้มาเรียบร้อย กรอบรูปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเราสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาแลกทีหลังดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็มาเอาท่าเต้นก่อนละกันนะครับ โอเค จัดไป ท่าเต้นก็จะเป็นท่าเต้นทั่วๆไปของ Violet นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปราคาของสกิน Dimension Breaker Violet ตัวนี้กันนะครับ โอเค ตอนแรกผมมีอยู่ 3,964 คูปองนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 204 คูปองนะครับ สรุปราคาของ Violet Dimension Breaker ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราคา 3,760 คูปองนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่สำหรับสกินอนิเมะ Dimension Breaker นะครับ เซตนี้คือเขาแพงทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ต่างจากเทวนัสเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวเอฟเฟกต์สกินของตัวนี้ให้ดูกันเลยนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเค สกินตัวนี้ก็จะมีป้อมนะครับที่เปลี่ยน แล้วก็นี่เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นสกิลหนึ่งนะครับ กลิ้งยิงก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ กระสุนสีแดงนะครับ อันนี้จะเป็นสกิล2นะครับ โยนลูกระเบิดไปนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปกระต่ายนะครับ กระต่ายจะมี2สีนะครับ สีขาวแล้วก็สีดำนะครับ ส่วนนี้จะเป็นสกิล ultimate นะครับ เอฟเฟกต์ก็คือจะแบบอลังการเลยนะครับ โอเค ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ